วันนี้ครับ เรามาดูงานนะฮะ ที่ที่เราปล่อยเช่าทั้งอาคารนะฮะเป็น Station และ Victory นะฮะที่ชลบุรี ด้านหน้าชื่อ The Station ฮะ เป็นที่ที่ให้รถตู้มาจอด สำหรับรับส่งผู้โดยสารนะฮะกลางเมืองชลบุรีฮะ ชื่อ The Station เราหาผู้ ที่ใจกล้าในการทำธุรกิจด้านนี้นะ อาคารก็ค่อนข้างที่จะ ยังใหม่ฮะทาสีใหม่รีโนเวทใหม่ เชื่อมกันนะระหว่าง Victory Center กับ Station นะฮะ วันนี้เราก็มีตลาดพระ พร้อมจัดงานได้เลยนะที่นี่ หมอชิดฉะเชิงเทราอะไปไหนมาไหนง่ายฮะ เอกมัย ศูนย์อาหาร ข้างหน้านี้เป็นถนนสุขุมวิทนะฮะ เดิมจะมีธนาคารออมสินมาเช่านะแล้วก็มีหลายๆธนาคาร มียิม ที่นี่อากาศโปร่งดีอะคล้ายๆหัวลำโพงอะ พื้นที่เยอะฮะอยู่ที่ใครจะใช้ประโยชน์อะไร คนมองเหมือนกันไม่เรียกว่าโอกาสนะฮะ คนที่ต้องมองแตกต่างเท่านั้นถึงจะเห็นโอกาส มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะฮะตรงนี้ ถนนสุขุมวิทนะฮะวิ่งไป ฝั่งนี้ไป กรุงเทพฮะ ฝั่งนี้ไป พัทยา แหลมฉบัง ตรงนี้เรา ด้านซ้ายเราก็ทะลุไป Station ได้นะทางเข้าได้สองฝั่ง ตัวนี้มีพิซซ่าฮัทครับ สเตชันรถตู้ชลบุรี